ครับสวัสดีครับชาวลาวพัฒนานะครับวันนี้นะครับต้อนรับเข้าสู่ลาวพัฒนาประจำวันที่ เก้า นะครับผม วันศุกร์ที่ เก้า เดือน สอง นะครับ สอง ห้า หก เจ็ด นะครับผม ครับ ลาววันนี้นะครับผมเด่นนะครับผมเด่นก็คือ ที่เคยทำไว้ให้ดูแล้วนะครับผมแต่ก็วันนี้ก็มาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับผม เด่นหนึ่งกับสองนะครับ ครับผมเรามาจับคู่กันครับเริ่มที่หนึ่งนะครับ ครับหนึ่งจับคู่ได้นะครับเพื่อนๆ ครับก็เป็น ครับหนึ่งหนึ่งนะครับผม แล้วก็หนึ่งสอง แล้วอีกตัวก็คือหนึ่งสามนะครับ ครับ สำหรับสองนะครับสองจับคู่ได้นะครับ ก็คือ สองศูนย์นะครับตัวแรก ครับแล้วก็ สอง หนึ่งนะครับ แล้วก็สองสองครับตัวหนึ่งนะครับผม อันนี้คือที่จับคู่ได้นะครับผม ส่วนเลขสามตัวนะครับวันนี้นะครับ พี่น้อยให้นะครับผม แปด หนึ่ง สามนะครับผมแล้วก็ หก หนึ่ง สามครับผม และอีกตัวนะครับก็คือ สอง หนึ่ง สามนะครับผม สำหรับตัวที่ ชอบมากนะครับก็คือ เด่นนะครับหลักหนึ่งนะครับ ครับผมชอบพี่น้อยชอบมากก็คือสองตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆโชคดีนะครับผม ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ